เพลงอ้ายบ่อ่อนซ่อนมันหันเข้ากับชีวิตหลายๆ คนผู้ใดอกหักมาเที่ยวมื้อนี้ยกมือแน่ ยังไม่ต้องเสียใจนะ บอยศิริชัยก็เกือบจะอกหักไปแล้ว เรื่องแบบนี้ไม่อยากพูดเลย วันไหนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่ทะเลาะกันบ่อยมาก แต่ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันเวลาใดก็ เสียงใคร
อีหยัง อีหยังอีหยัง
เสียงผู้ใด ไม่ ทะเลาะกันตอนไหน หลังจากนั้นก็มันขึ้นเรื่อยๆ ตาม skill เอาจริงๆ มันอาจจะเป็นสูตรลับของผมหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองใช้ดู ยังมือเศร้าผิดกันยังมือแรกนี่นำกันบ่ยั่งเลย